Welcome back Auto Ride Review วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในระบบอาวุธปล่อยนำวิถีที่สำคัญที่สุดที่กองทัพอากาศไทยเลือกใช้และยังคงได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องในเวทีป้องกันประเทศระดับโลก ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ Python สาม และ Python สี่ ซึ่งเป็นผลงานการพัฒนาของอิสราเอลแต่ถูกจัดหาเข้ามาใช้งานในฝูงบินของไทยมานานหลายสิบปี และได้พิสูจน์แล้วว่ามีความน่าเชื่อถือสูง วันนี้เราจะมาพูดถึงสมรรถนะที่แท้จริงของมัน ราคาประเมินรวมถึงความคุ้มค่าในบริบทของกองทัพไทยว่าทำไมการจัดหาขีปนาวุธแบบนี้จึงมีความสำคัญต่อยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไพธอน สาม ถูกออกแบบมาในยุคที่ความต้องการด้านขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเริ่มเปลี่ยนจากการต่อสู้ในระยะสายตาไปสู่ระบบที่สามารถเล็งได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ขีปนาวุธรุ่นนี้มีหัวนำวิถีอินฟราเรดและใช้ระบบเล็งด้วยหมวกนักบิน สามารถล็อกเป้าหมายได้แม้ในมุมกว้างกว่าขีปนาวุธรุ่นเก่า นั่นหมายความว่านักบินสามารถทำการยิงได้แม้เครื่องบินของตนเองจะไม่ได้หันตรงไปยังศัตรูโดยตรง สำหรับกองทัพอากาศไทย Python สาม จึงเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับขีดความสามารถในการรบกลางอากาศ และช่วยให้ฝูงบิน เอฟ ห้า อี F รวมถึง เอฟ สิบหก เอ B Block สิบห้า สามารถต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น Python สี่ นั้นถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่จากรุ่นก่อน ด้วยระบบ Seeker อินฟราเรดแบบ Imaging Infrared ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม่นยำและทนต่อมาตรการต่อต้านทางอิเล็กทรอนิกส์ มันถูกออกแบบมาเพื่อการรบระยะใกล้ที่รวดเร็วและอันตราย โดยมีความสามารถในการเล็งเป้าหมายที่มุมสูงถึง หกสิบ องศาจากแนวหน้าของเครื่องบินผู้ยิง อีกทั้งยังมีความสามารถในการทำ Lock on after launch หมายความว่าขีปนาวุธสามารถถูกยิงออกไปก่อน แล้วจึงหันไปล็อกเป้าหมายหลังจากนั้นได้ เพิ่มโอกาสรอดของนักบินและยืดหยุ่นต่อสถานการณ์การรบในอากาศที่ซับซ้อน เมื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพระหว่าง Python สาม และ Python สี่ จะเห็นได้ว่า Python สาม เป็นเหมือนสะพานเชื่อมจากเทคโนโลยีรุ่นเก่าไปสู่ยุคใหม่ ขณะที่ Python สี่ คือขีปนาวุธที่ทันสมัยมากขึ้นมีระบบค้นหาเป้าหมายที่ชาญฉลาดกว่า ระยะยิงสูงสุดของ Python สาม อยู่ราว สิบห้า กิโลเมตร ขณะที่ Python สี่ สามารถทำได้มากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพการยิงและระดับความสูง สมรรถนะในการทำลายเป้าหมายจึงอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจ และสำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขีปนาวุธประเภทนี้ถือว่าเพียงพอสำหรับการป้องกันประเทศ ในด้านราคานั้น Python สาม เมื่อช่วงเริ่มต้นจัดหาในยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เอส มีราคาตกอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งลูกแต่เมื่อถึงช่วงเวลาที่ไทยนำมาใช้งานจริง ราคานั้นถูกปรับลดลงเนื่องจากมีการผลิตในจำนวนมาก ส่วน Python สี่ นั้นราคาสูงกว่าโดยอยู่ในช่วงประมาณ สี่แสน ถึง ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐต่อลูกซึ่งถ้าเทียบกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ของชาติตะวันตกอย่าง เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder ที่มีราคามากกว่า หกแสน ดอลลาร์ หรือ ไอ ริส ที ที่แตะเกือบ เจ็ดแสน ดอลลาร์ Python สี่ จึงถือว่ามีความคุ้มค่ามากในเชิงราคาต่อประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้กองทัพไทยเลือกใช้ Python สาม และ Python สี่ อย่างต่อเนื่องคือการผสมผสานกันของราคา ความทนทานและความเข้ากันได้กับเครื่องบินที่มีอยู่แล้วในฝูงบิน แม้ปัจจุบันไทยจะมีโครงการปรับปรุงฝูงบินและสนใจขีปนาวุธรุ่นใหม่ แต่ในเชิงปฏิบัติ ไพธอนเศษลบสามส่วนสี่ก็ยังคงถูกใช้เป็นขีปนาวุธหลักสำหรับการฝึกและการป้องกันจริง การบำรุงรักษาไม่ซับซ้อนและมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วน ทำให้ไทยสามารถยืดอายุการใช้งานได้อย่างยาวนาน สำหรับสมรรถนะในสนามรบหากเรามองในเชิงยุทธวิธีขีปนาวุธ Python สี่ สามารถตอบโจทย์การรบแบบ dogfight ได้เป็นอย่างดีมีอัตราการหลบหลีกที่สูงและสามารถหันเปลี่ยนทิศได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งแตกต่างจากขีปนาวุธยุคเก่าอย่าง เอ ไอ เอ็ม เก้า พี ที่ไทยเคยใช้ซึ่งจำกัดมุมเล็งอย่างมาก Python สี่ จึงช่วยเพิ่มความมั่นใจให้นักบินเมื่อต้องเผชิญสถานการณ์จริงที่ต้องใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีในการตัดสินใจยิง อีกจุดที่น่าสนใจคือระบบเล็งด้วยหมวกนักบิน ซึ่งถูกนำมาใช้กับ Python สาม และพัฒนาต่อใน Python สี่ นักบินเพียงแค่หันศีรษะไปยังทิศทางของเป้าหมาย ขีปนาวุธก็สามารถรับสัญญาณเล็งและพร้อมจะยิงทันที ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมสำคัญที่ทำให้การต่อสู้ในอากาศมีความยืดหยุ่นอย่างมาก ปัจจุบันระบบนี้ยังคงถูกใช้กับขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆ และเป็นมาตรฐานสากล เมื่อพิจารณาด้านยุทธศาสตร์การมีไพธอนเศษลบสามส่วนสี่อยู่ในคลังอาวุธของกองทัพไทยไม่เพียงแต่เพิ่มความพร้อมรบ แต่ยังส่งสัญญาณเชิงการเมืองและความมั่นคงว่าไทยสามารถดูแลน่านฟ้าและป้องกันอธิปไตยของตนเองได้อย่างมั่นใจ โดยเฉพาะในภูมิภาคที่มีการแข่งขันทางทหารเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการเสริมกำลังทางอากาศของเวียดนาม มาเลเซีย หรืออินโดนีเซีย ราคาที่กล่าวไปอาจแตกต่างตามสัญญาซื้อและจำนวนที่จัดหา แต่หากคำนวณโดยเฉลี่ยการมี Python สี่ จำนวน หนึ่งร้อย ลูกอาจใช้วงเงินราว สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งเมื่อเทียบกับมูลค่าการป้องกันประเทศโดยรวมแล้วถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับการจัดหาขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ราคาแพงกว่าเกือบเท่าตัว ประเทศไทยยังมีแนวทางในอนาคตที่จะพิจารณาการจัดหาขีปนาวุธที่มีระยะไกลขึ้นเช่นเมตอแต่ไพธอนเศษลบสามส่วนสี่ยังคงเป็นกำลังสำคัญในการรักษาสมดุลของขีดความสามารถ โดยเฉพาะการฝึกซ้อมที่ต้องการความประหยัดและการใช้งานที่หลากหลาย ในมุมมองนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคง Python สี่ เป็นขีปนาวุธที่เหมาะสมสำหรับประเทศที่ต้องการสมรรถนะที่เพียงพอในราคาที่ไม่สูงเกินไป แม้อาจไม่ล้ำหน้าเหมือนระบบรุ่นใหม่ของสหรัฐหรือยุโรป แต่ก็เพียงพอต่อการรับมือภัยคุกคามที่มีอยู่จริงในภูมิภาคนี้ ดังนั้นเมื่อเรามองทั้งด้านสมรรถนะและราคา ขีปนาวุธ Python สาม และ Python สี่ จึงเป็นคำตอบที่ลงตัวสำหรับกองทัพไทยในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา และยังคงมีบทบาทสำคัญต่อไปในอนาคต การเลือกใช้งานขีปนาวุธนี้สะท้อนถึงกลยุทธ์การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและการรักษาความพร้อมรบที่ต่อเนื่อง ซึ่งถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการป้องกันประเทศในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเช่นทุกวันนี้